ลาดยางซีเลนยังมีแนวที่ท้าทายใจหลายเด้อทางนาเด้อ
โอ้ยังมีแนวท้าทายอีกหลายว่าสัตว์ลุงว่ะ
ยังมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอยู่
สวยงามมากเลย ฝนตกลงมาแห้งเลยครับ ยังมอหอดใสแล้วครับออกมาประมาณสัก น่าจะประมาณสิบโลเลยนะครับ ฝนตกครับ ภูจะสวยงามมากครับพี่น้องครับไปครับ โอ้ไม่ต้องห่วงครับเปียกละ ฝนแห้งมากครับ
ใกล้จะเข้าชายแดนจำพร อีก
อืม
สองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรจะเข้าเขต
เข้าชายแดนจำพร
จำอ่าไชยพร นะกินขนมก่อน เสียดาย เสียดายอ่ะ ฝนตก สวยมากข้างห้างที่กี่มากนะครับแต่ว่ามีอีกเยอะเพราะว่ามีแต่หุบเขาครับแถวนี้มีแต่ภูเขา นั่นหนาหนาวเนี่ย บ่ตั้งจากเชียงขวางเลยลุงว่ะ
แม่น
เอาลุง
อากาศเชียงขวาง
อืมอากาศเชียงขวางแล้ว
โอ้อันนี้สิ เรื่องจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเป็นบ่ลุงยังบ่เจอของจริงเป็นบ่
แม่แม่กองละหมื่น
อืม
เดี๋ยวสิเจอเดี๋ยวสิเจอลูกนั่นล่มมื้อนี้
สบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ
สบายดีสบาย
อะไรกันลุง
เดี๋ยวสิเจอลูกนั่นล่มมื้อนี้อย่างลุย
เดี๋ยวเจอลุงทองล้มอ่ะ
อย่างลุยๆแล้วนะ
<laughs> แสดงว่าที่เรามาเนี่ยคือจิ๊บจิ๊บ
ที่ได้ว่ากันอะ
โอ้จิ๊บจิ๊บ
พากันย่างจะเป็นยัง
อืม
ไปหอน้ำเฮียนย่างลงจะเป็นยังเลย
โอ้ ขนมเด้อ <laughs> พอดีเห็นนี่นั่งหน่อยแลนเหรียญน้ำตะคอง ขนมขนม
เข้าใจแล้วไอ้นะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ลุย
ไปลุยลุง
ทีนี้พาเที่ยว
เอาไปนะที่เสือกันฝนน่ะ
อ่าเอาไปแล้ว
เอาไปละโอ้น้ำมันเท่ากับมีแล้วครับ นี่
อู้ข้างไรมาดิ โอ้ในบ้านก็ได้แหละเป่าน้ำคอเลย
เดี๋ยวทำเบิ้งของแท้แล้วกันสิเป็นเท่าไหร่ <laughs> ผมก็จะได้เห็นไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ
ติดตามนะ
ยังลุง
เอาเกือบก่อน
ฮะ
เกือบซ่อนมาอยู่นี่แหละ
มา
เกือบเออ
เสื่องเกิดไปขางทางครับ ลุงเสื่องเกิดไปขางทางครับ
กำลังสิลุยกำลังสิลุย
กำลังสิลุยลุงว่ากำลังสิลุย ไฟฟ้าดับ
ดับดับมือเลย
ขี่ไม่ได้ดอกยางโลกอย่างเดียวขี่น้ำไม่ได้ดอก
กล้าขี่ไหม
เมื่อ <laughs> โอ้
<laughs> ตีนคนกับหม้อสมตีนรถกับหม้อสม
อืม เหวครับ คือเหว เส้นทางลัดเลาะตามเขาอย่างเดียวนะครับเฮ้ย
หมูป่า
หมูป่า เบิ่งลูกห้องหมูครับ
เฮีย
<laughs>
ยังเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ลองดู
บอบอ มือนะครับ
ขอตัวนี้
เออ
เออ
มือครับมือครับพากันล่มเมื่อกี้นี่ ไปลุง หมู่บ้านเขาก็ตั้งอยู่กลางหุบเขาเลยครับ ตลอดทางที่เดินทางมากก็เป็นหุบเขาอย่างเดียวเลย ภูเขา ข้างๆก็เป็นเหวครับก็มีเสียงธรรมชาติเสียงนั่นเสียงนี่ ตื้นตาตื้นใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผม คือมาตั้งบ้านอยู่ไกลท่าลุง
โอ้ยบ้านเขาแต่ก่อนแต่กี้พู
โอ้แต่ก่อนเนาะ
มาอยู่นี่ได้สองร้อยปี
สองร้อยปี
นับแต่แป้นพ่อลงมาละสองร้อยปี
อ๋อดองยาดอกฟินเนาะอันดอกฟินครับเอาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็ตามเพิ่นนะครับดอกฟินกับโสมครับเป็นพระพุทธรูปที่ สำคัญแล้วก็เคยถูก โจรนะครับเอาไปสามเทื่อแต่บ่สามารถเอาออก จากบริเวณหมู่บ้านนี้ได้ ไป เลยลุงขึ้นไปเลยขึ้นไปพูดเลย เอา พักกันลุง โอ้ โอ้ <laughs> จุลักจุเล่จุลักจุเล่ลุงใส่หัวนะครับ ลัดเลาะมาปูนสามสิบกิโล มาแล้ว <laughs> สุดยอด เออ ไม่ได้กินเขาลิงครับไม่ได้กินเขาลิง นี่ครับสาวเหมย เอาเหมยมีแต่คนสวยๆนะครับ ผิวดีสาวปุ้ยในเรียนอยู่ม หกเนาะได้หูจักกับสาวปุ้ยพร้อมได้สวนบ้านพร้อม มีแฟนยัง โอ้เป็นอะไรเนาะบ้านนี่หอมแห้งเนาะ
หอมแห้งเนาะ
หอมแห้งว่ะแม่
หอมแห้ง
นะชิมมึงครับ
หิว
ใหญ่ผู้อื่นตัวใด เฮ้ยอันนี้แหละคือปลากระสูบนะครับเกล็ดลักษณะโตคือปลากระสูบ
อืม
หรือว่าปลาสูตรนะครับแต่ว่าหัวแหลม
บ่แม่นได้บ่แม่นปลาสูตร
เออหัวแหลมนะครับ หัวแหลมหัวแหลมโอ้
อืม
อืมบ่เคยเห็นครับอันนี้ผมบ่เคยเห็นอยู่แถวบ้านพ่อเฒ่าก็บ่เคยเห็นนะครับ
ป้าอะไรก่อนนี่ป้าแดงเนาะ
ลูกขออนุญาตซิมนะแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ เออขออนุญาตซิมขออนุญาตซิมขออนุญาตซิม นี่ เข้าคำ เดี๋ยวไปชิมข้าวค่ำนำกันนะครับ อืมหอม หอมพ่อหอมนะ ไหนได้ลูกเขาเบิ่งหน่อยแม่โอ้คักแท้คักแท้คักแท้เมาป่ะ
เมาก็สูบหลายก็เมา
โอ้ เนาะโอ้ลูกก็สิสูบบ่ได้ละยันเมาโอ้คักเนาะ โอ้ โอ้อันนี้เราปอกลูกปืนเนาะอันนี้เนาะ ฮะเอาขอบใจขอบใจหลายมือเนาะแค่หน้าเราผ่านมายังสิมากินข้าวน้ำเด้อขอบใจเด้อ ไปแล้วเด้อน้องปุ้ยเด้อ โอ้ ไปกันได้ พ่อมองรถตกครับ โอ้มุนมาเลย นี่ซากรถกับ ฟ้าทิมนี่เลย มุนมาเลยครับ มันลงไปเสียชีวิตไปเลยนะครับนี่ กินข้าวลิงครับ กินข้าวลิงอยู่กลางภูเลย มันมีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับลุง
จุงอย่างเดียว
<laughs>